กาฬสินธุ์อัญเชิญพระพุทธรูปหินหนัก 17 ตันประดิษฐานบนยอดเขาภูสิงห์ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปแกะสลักหินหน้าตัก 108 นิ้ว หนัก 17 ตัน ขึ้นประดิษฐานบนยอดเขาภูสิงห์ จุดชมวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ไหว้พระชมวิวเขื่อนลำปาว ในวันนี้ที่บริเวณหลังเขาภูสิงห์ พระครูสิริพัฒนนิเทศ รองเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีถวายพระพุทธรูป พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพตหรือพระพุทธรูปแห่งความอุดมสมบูรณ์ โดยคณะสงฆ์จำนวน 108 รูป ในอำเภอฆ้องชัย ร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีกว่า 300 คน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด เน้นตรวจคัดกรอง ซักประวัติฉีดวัคซีน และการตรวจ ATK ก่อนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพตหรือพระพุทธรูปแห่งความอุดมสมบูรณ์ พระครูสิริพัฒนนิเทศ เจ้าอาวาสวัดไตรภูมิ รองเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ได้ดำริสร้างขึ้น เป็นพระพุทธรูปปางขัดนั่งสมาธิ มีบาทวางที่เพลา เป็นปางรับสัตตะก้อน สัตตผุง สำเร็จด้วยหินทรายทั้งองค์ หน้าตัก 108 นิ้ว น้ำหนัก 17 ตัน อุปถัมภ์การสร้างคุณเอมัน ประเทศฮ่องกง ดูแลการก่อสร้างโดยคุณสุมิตรายังจตุรัส ประธานทุนนิธิอาหารชาวพุทธนานาชาติ ไทย อินเดีย ฮ่องกง ได้จัดสร้างถวายเป็นพุทธบูชา โดยได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณผาตะวันลับฟ้า เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวบนภูสิงห์ได้กราบไหว้บูชา โดยเชื่อว่ามีอานิสงส์ผู้มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรบำเพ็ญทาน จะมากด้วยโภคทรัพย์ และสิ่งอันเป็นมงคลทวีคูณสมปรารถนา พระครูสิริพัฒนนิเทศ รองเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์กล่าวว่า พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพตพระพุทธรูปแห่งความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ประดิษฐานบนยอดเขาเพื่อสื่อความหมายถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก สถิตณยอดภูสิงห์ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ และได้ชมวิวที่สวยงามจากยอดเขาภูสิงห์ที่จะมองเห็นแนวเขื่อนลำปาวมีความสวยงามอย่างยิ่ง โดยนายสุพจน์วังมีหรือช่างยุทธเป็นนายช่างแกะสลักสกุลช่าง อำเภอ วาปุม ซ้ำ อำเภอวาปีปทุม เมืองมหาสารคามสำเร็จด้วยหินทรายทั้งองค์ หน้าตักกว้าง 108 นิ้ว ปางรับสัตตก้อนสัตตูผง ตามพุทธประวัติที่พระเจ้านั้นทรงรับข้าวสัตตุก้อนสัตตุผง จากปสุสะและภักลิกะ พ่อค้าสองพี่น้องชาวอุลกะชนบทที่นำมาถวายด้วยความเลื่อมใส เมื่อทรงทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อค้าทั้งสองก็ประกาศตนเป็นอุบาสกที่เข้ารับถึงพระพุทธและพระธรรม ซึ่งเป็นที่พึ่งนับถือสูงสุดของในชีวิต เป็นเทวจาริกอุบาสก นับเป็นอุบาสกคู่แรกของโลก ทั้งนี้ทางวัดยังเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าเยี่ยมชม และได้ไหว้ตามจิตศรัทธา ซึ่งปกติแล้วทุกคนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการสวมแมสและเว้นระยะห่าง มีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 คนครับ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน